ทำข้าวต้มมัดใช่ไหม
ใช่ ทางเหนือว่าข้าวต้มผัดอ่ะ
ข้าวต้ม ข้าวต้มผัด
อืม
ต้องใช้กะทิ ได้สองถุงเราย่ามันบ่มัน
โอ้หัวกระถางมันหลินสองโลข้าวประมาณสองโลก็กะทิสองโล
บ่แม่น อ๋อ สองสอง
ใช่
ข้าวเหนียว ใส่เกลือ
ใช่ต้องให้มันหวานมันมันถึงจะอร่อยหวานเค็มเนี้ย
คนให้เข้ากัน มีการที่ซิมอีกเอาซ้อนมาทาซิมอีก เบิ่งเพิ่นไปวอร์มแก๊สไว้พุ่น
อืม เราได้ตั้งแล้ว
ย่านแก๊สบ่หมด แล้วก็ไปตั้ง
บางคนเขาก็เทใส่เอาข้าวใส่พร้อมกะทิเลยนะ แล้วแต่
ไปเคี่ยวกะทิให้แตกมันบ่
ไม่ไม่พี่ไม่เคี่ยวให้แบบมัน แค่แบบให้มันเดือดเดือดหน่อย
เคี่ยวกะทิให้เดือดๆสักหน่อย ใส่ข้าวเหนียวลงไป ข้าวสองโล
โอ้โหยายข้าวมัน ข้าวมันติดเหรอเนี่ย ยายแก้วเอาข้าวออกให้หมดแล้วแล้วก็เอาข้าว คนนะหลินคน
แล้วเราก็จะคนให้มันเข้ากัน
เออสุกเวลาไหนแห้งก็ค่อยๆเติมลงไปเนี้ย
อ๋อต้องผัดจนข้าวสุก ผัดจนน้ำกะทิบ่มีพุ่นละ
เออ ผัดจนแห้ง
ผัดจนข้าวแห้งๆ เริ่มได้ที่ละเขาจะใส่น้ำตาลละ
ค่อยๆเทลงไปก่อนนะ
เทฮอดครึ่งบ่เนี่ย
อืมลองครึ่งก่อนลองชิมก่อน
หวานเจี๊ยบเพราะว่า
ฮะ เอาไว้ให้แม่แพ็คนึงนะลูก
พอก่อน จักหน่อยมันสิหวานโพด ข้าวได้ที่แล้ว แล้วเราก็จะเอาถั่วลงไป ถั่วดำ
ใส่หมดนี่แหละ
ถั่วดำใช่ไหม
ใช่ ถ้าชอบถั่วเยอะยิ่งอร่อย
อือหือ คนให้มันเข้ากันแบบนี้
โอ้ยเจ็บท้องจะตายแล้วนะ
คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วเตรียมตัวไปห่อ แต่ปล่อยให้มันเย็นซะก่อนแล้วจั่งสิไปห่อ ทำการห่อ เอาใบตองน้อยห่อ แล้วก็ใส่ข้าวลงไป อันนี้ไส้กล้วย
แล้วแต่ห่อเล็กห่อใหญ่
ไม่ชอบไส้ถั่ว ถั่วอยู่พี่พี่ แล้วก็ใส่กล้วยลงไป เอาข้าวใส่ไป
บาง เฉียงอะ จับมัน
แล้วแต่รส
เออ ก็พับ
ก็พับพับพับ
อืม
แล้วก็จับจีบ
จับ ขีดหนึ่ง ขึ้นมา แล้วก็มาดูข้างนี้
จับได้ที่ได้ทรงก็จับจีบ
อ่าเสร็จแล้วเราก็ปล่อยมาดูข้างนี้ เพื่อความสวยงาม
นี่จับจีบไว้ ก็ไปทับไว้แบบนี้
ประกบกัน
เอาประกบกันแล้วก็จะมัด
อืม
มันก็จะกลายเป็นข้าวต้มมัด
ใช่
ห่อใหญ่ลูก หินบ่เสียงจะได้มั้ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดเพิ่นเพิ่นตัด มันยาว แล้วก็สอดไม้เก็บ
อย่าให้ทิ่มต่อ
เรียบร้อย เตรียมตัวไปนึ่งผล นี่จ้า ได้แล้วก็มานึ่งแบบนี้จ้า นึ่งถ่านจ้า ถ่านก็แตกอยู่ตัดตัดจ้า โอ้ย นึ่งไปจนสุกพอละ ลูกพร้อมจะกินแล้วหรือยัง ลูกจับเอาสิ มันคืออะไร เอา ลากไปได้ไหม โอ้ยของมักเพิ่นได้ จะบินไปทางใด ไหนได้ข้าวต้มอะไรมา
ข้าวต้มที่แบบว่า เอ่อเวลาป่วยแล้วกินอ่ะ
อะไร หืม มันไส้เหรอ อันนี้ไส้
ถั่ว
ถั่วกับกล้วย อันนี้ไส้ต่อไป ไส้อะไรนะ
ให้ทาน
ข้าวเปล่าๆอันนี้อีหลี อันนี้ไส้อะไร ไส้อะไร
ใช่ใบตอง
ไส้ใบตองอะไร เอาเอาแกะปุ๊บแล้วสิกินแล้วปุ๊บปุ๊บ โอ้ย อันนั้นไส้กล้วย เขากำลังจะถามว่าชอบไส้ไหน ไปกินก่อนแล้วเขารู้หมดเลย <laughs> เขารู้หมดเลย ทำไมถึงไม่กินถั่ว เพราะ
ไม่ใช่
ไม่แซ่บ อืม มันเข้ากันเลยนะ ทวน กินแต่กล้วยเห็นอะไร กินแต่กล้วยเงือบเงือบ ถ้ามันเหลือแต่ไส้ถั่วนะทำไง
ก็ไม่กิน
ถ้าให้ใครกิน เป้า เอา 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 ปูด กระโพด ตะวัดเข้า สามารถอีหลีเลย อืม ปูน ก็จะแซ่บเลยเนาะ แซ่บอยู่บอก